สวัสดีครับพี่น้องสุพีสุขคนครับผมวันนี้ครับพบพ่อผมผมบ่าวกิตคือเก่าครับผม
ดีครับ
วันนี้กามากับน้องทรายครับพาเพื่อนมากินครับปลาหมึกใหญ่พี่น้อง หนวดปลาหมึกครับนะครับใหญ่ใหญ่พี่น้องนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้กับพาน้องทรายมากินครับ มาพี่น้องเริ่มเลยเนาะพี่น้องบ่ต้องพิธีพิธันครับ นะครับ โอ้ย
เรื่องเดียว
เจ็บปากน้องทรายนะ
อืม
จัดไปครับ
นี่แก
เอ้ยโอ้ต้องนั่ง อะไรอะไรฮะ
ครับหนวดใหญ่ครับอยู่ๆมันนี่
ลองลองโซกินโซเลย
อะไรรสชาติมัน
อืม ผมมือกล้อง พี่น้อง
อืม
ครับ อืม น้ำจิ้มสูตรเด็ดพี่น้อง
อืม
นี่ครับ
กรุบกรุบเลยครับพอดีกรุบกรุบ
แมนครับ
<laughs>
อืม
สุดยอดสุดยอด
มันก็เหนียวครับวะ
นี่แหละ
อืม
ครับ อือหือ
พักเนาะ พักสลัดครับผม
อืม อือหือ
อืม ไปยังใช่ปะ
อืมครับ งามว่างครับมื้อนี้ไปไปบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เขางด เลยบ่ทายน้ำอาย
อ่าครับ วันนี้เพิ่นยุดครับหรือว่าเพิ่นมากินปลาหมึกหมดกันเลย โอ้ อืม
อือหือ บรรยากาศยามทุ่งยามนาพอดีคักหลังกับเป็นต้นกล้วยสวนต้นกล้วยครับ
ครับ อยู่บรรยากาศต้นกล้วยคือเก่าพี่น้องวันนี้เลย มามา วันนี้กะอยู่ทั้งต้นกล้วยพี่น้องคือเก่า ต้นบักม่วงนี่ครับบักม่วงก็ได้วันนี้บ่ได้กินบักม่วงพี่น้อง วันนี้เจ็บท้อง กินปลาหมึกครับเปลี่ยนรสชาติพี่น้อง ข้อปลาหมึกครับผม ฮะ หนวดมา
เห็น
เห็นนะ กินนะ พี่น้อง อย่ามาอย่ามาเห็นกล้องอยู่ปะ
อืม
เห็นอยู่ปะ
อืม อืม
อือ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับออกหวานๆเปรี้ยวๆอันนี้ก็ออกแบบ
นะครับ
กรุบกรุบพอดีแบบออกได้ปะ
กรอบๆเออกรอบๆมาว่าง่ายกรอบๆดีกว่า
อืมกรอบๆมาไง
เนาะ
พอดีคัก
แมนพี่น้อง นะครับ
อืม
เดี๋ยวว่าหลายพี่น้องมานำกันครับ แซ่บพี่น้อง อือ
อืม
หอมกรอบน้องเอ้ย อืม นะ
อืม
เมื่อห้องครอบมือกันไงเรื่องครอบมือ ต้องไป ตอนนี้แซ่บไปเลยครอบมือเอากรอบ
กรอบ
งาน ต้มใส่ใบตะไคร้พี่น้อง
อืม
มีใบตะไคร้หัวตะไคร้ครับต้มใส่นี่แหละ ต้มใส่น้ำครับแล้วก็เอาลูกปลาหมึกลงไปลวกพี่น้อง ดับกลิ่นข้าวครับ นะครับ หนวดหมึกพี่น้องโอ้ย คักเป็นยังพี่น้องหนวดยาวครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็ยังมันนี่มันรู้
อืม
อืมกรอบครับ กรอบกรอบดีเนี่ย
เห็นยังมั้งเนาะ ไปอย่ามาใกล้ น้ำจิ้มรสเผ็ดพี่น้องมาเนี่ย
บรรยากาศเป็นนี่กำลังสุดยอดครับลมเย็นๆโซยมาข้างหลังมัน
แมน นี่เดือนกุมภามีนามีนาจะเดือนเมษาเมษานี่ก็ร่มหนาวพี่น้องเข้ามา
ทั้ง อืม
อือหือ นะ
สุดยอดเลย
นะครับมองมันโดดจุบๆพี่น้อง
อืม
อือคักพี่น้องเลย ครับผักสลัดหัว อือหือ ไปเข้ามาก็อย่าลืม
พักครับ
ฝากกดติดตามด้วยพี่น้อง กดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ และอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับ มาครับพี่น้องเหมือนกัน
โอ้โหเนี่ย
นี่ครับว่านว่านพอดีเป็นตลาดนัดครับตลาดนัดหมู่บ้านวันจันทร์นะครับ เพื่อไปซื้อปลาหมึกมาครับพอดีจบกับมื้อนี้พี่น้องผมหยุดเรียนครับพี่น้อง ฮะ ข้างเมื่อกี้อ่ะไม่เลย ฟัง ไปปัดปัดปัดต้องถึงอยู่ป่ะ
อืม
อืม
ไปดูครับ
โอ้ยตอนใหญ่ๆเนาะ
เต็มปากเต็มคำ
นี่นะครับ
มันอมชุ่มคอไหม
ครับพี่น้องข้อมันครับ นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวเอาผู้เดียวเลยข้อมัน
กรุบกรุบเนาะ ยังไง
อืมเอาป่ะ
เอาแล้วกูกินแล้ว
น้อง
อืม
ผักก็ยังยัง
บุกี้ข้ามเลยอิ่มแล้วโอ้ยใหญ่แห้งครับ
แม่ครับ
อืม
ครับเป็นหนวดปักใหญ่ครับ สองหนวด
ปัดเครื่องเออ
นี่มันเบิด อาทำบ้านเนาะเนาะ น้องกับน้องไส้ แน่ เฮ็ดเฮ็ดวะ ยวกไร
ไปเลย นี่ครับขาวๆเลย มึงครับอืม น้ำเปรี้ยวเต็มปากเลย
อะไรฮะ
อืม
เป็นไง กรุบกรับกรุบกรับเป็นวะ
มา
เหนียว หนวดใหญ่ไม่เหนียว ไม่ได้กรอบเป็นบางหรอข้างในไม่ได้กรอบนอกมันเหนียว
แมน
ถึกเอ็นมั้งยำเลย พี่น้อง คุยครับพี่น้องเอ้ยน้ำครับมึงโอ้ยน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยสิเบิดเลยคุยไปคุยมา
แสบแห้งครับ
อืม
เนื้อ
เอาตอนไหน เอา เอา เนี่ย ยังไม่แรก <laughs> ตอนไหน
กินสนิทก็ยังจุกเลยเนี่ย
อืม
ทำมาหลายกว่านี้เบิดเลยเนี่ยเบิ่งนี่บ่เบิดเลยแหละ
อืม ครับพี่น้อง มา
อืม
นี่ขอบคุณเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะปิดช่องแล้ว
อืม
พี่น้อง
อิน
แน่
อิน
เอ็น
วายคือหยำบ่ขาดว่ะขาอินมันน่ะ
ลึกน้องเอ้ย พักออกมากำหนึ่งครับพักกันเลย ครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องถ่ายคลิปเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวงวดหน้าครับมาเจอกันใหม่นะพี่น้องเนาะ คนหน้าก็เดี๋ยวพาน้องชายมากินอีกนะคือเก่าครับเพราะว่าเพิ่นหยุดเรียนเนาะ เพราะว่าถือมันเจาะมันจบกันกันเลยครับ
รอบหน้าที่เป็นเป็นยังกะรอชมต่อไปครับรอบหน้าครับจะสิกินยังครับ
แมนถูกต้องครับ ว่าจะกินยังเนาะเป็นบ่เออ
อืม หยุดก่อน
ครับพี่น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกันหน้าวันหน้าวันไหนครับ
ครับ
ครับบ๊ายบายครับ อันนี้ก็เดี๋ยวครับลืมเลยนะครับอันนี้ก็เบารักเพิ่นนะครับน้องผมเองครับ ชื่อรักครับอันนี้ก็เลย ครับพี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมอีกรอบนึงครับครับ
สวัสดีครับ